ครับวันนี้ก็เข้ามาที่สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้นไม้ปลูกได้เดือนกว่าๆก็เริ่มที่จะพ้นถุงแล้วนะครับกำลังจะสูงกว่าถุงปุ๋ยที่เอามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกได้ครบทั้งหมด26 ไร่นะครับ ก็ให้น้ำทุกวันนะฮะแล้วต้นกล้วยก็เริ่มขึ้นมานะครับปลูกแซมต้นกล้วยในแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวฟากนี้ก็ประมาณ5 บวก 6 10 12 ไร่นะครับ เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นอีก14 ไร่นะครับ ก็จะฝั่งนู้นก็จะเป็น
เนี่ยมันเป็น
อันนี้ก็จะมีแท้งนะครับ อันนี้ก็ต้นที่เอามาอนุบาล นะครับ จะมีฝั่งนู้นอีก14 ไร่ นี่ก็จะเป็นสระนะครับ เป็นบ่อ ก็จะมีแท้งทั้งหมด8 แท้งนะครับ นี่เป็นห้องเก็บ เครื่องมือแล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงในที่แปลงนี้แล้วก็ จำนวนฝั่งนี้อีก14 ไร่ข้างบ่อเป็นทางทิศใต้นะครับ ทางทิศเหนือรวมกันแล้วเบ็ดเสร็จก็26 ไร่ได้ทำการปลูกเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับวันนี้ก็เอาต้นพันธุ์มาลงนะครับ เดี๋ยววันหลังก็มาเที่ยวชมสวนนะครับสวัสดีครับ